ขณะที่เย่เฉินและภรรยาของเขากำลังทานอาหารเย็นกับตะวันนาและเทรเวอร์ หงหวู่แทบจะไม่ได้ถือโทรศัพท์มือถือและเลื่อนดูต่อไป คืนนี้แอปโซเชียลมีเดียและโซเชียลมีเดียหลักๆทั้งหมดเต็มไปด้วยข่าวของทาน่าที่จะมาถึงจินลิ่งดังนั้นเขาจึงรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าความน่าจะเป็นที่เทียงเซี่ยงแมนชั่นจะปรากฏบนแพลตฟอร์มหลักนั้นสูงมากเช่นกันและเขาก็เลื่อนดูต่อไปชื่อโรงแรมของฉัน สิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงสิ่งที่เย่เฉินเพิ่งพูดกับเขาด้วยชื่อเสียงที่แข็งแกร่งเช่นนี้การเปิดสาขาดูเหมือนจะเป็นเรื่องของหลักสูตร ด้านนอกประตูนักข่าวจำนวนมากยังคงนั่งยองๆ พวกเขายังหวังว่าตะวันนาจะถูกสัมภาษณ์หลังจากที่เธอออกมาจากมื้ออาหาร แม้ว่าพวกเขาจะสัมภาษณ์ไม่ได้แต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีโอกาสถ่ายรูปและวิดีโอจากมือแรกเพื่อเผยแพร่ นักข่าวสื่อบอกกับพนักงานเสิร์ฟที่อยู่นอกประตูว่าเขาหวังว่าจะสัมภาษณ์เจ้านายของคฤหาสน์เทียงเซี่ยง เมื่อบริกรส่งคำขอนี้ไปยังหงวู หงวูก็เริ่มกังวลมาก หงวูเคยเป็นจักรพรรดิใต้ดินของเมืองนี้ ในเวลานั้นเขาภูมิใจมากและรู้สึกว่าชีวิตของเขาถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่ตั้งแต่เธอได้พบกับเย่เฉินเธอก็ค่อยๆตระหนักว่าแท้จริงแล้วเธอเกิดมาถ่อมตัวในความหมายที่แท้จริง และสถานการณ์ปัจจุบันของเธอก็ต่ำต้อยมากเช่นกัน สถานะของเขาในฐานะจักรพรรดิใต้ดินซึ่งเขาเคยภาคภูมิใจมาก่อน บัดนี้กลายเป็นที่มาของปมด้อยที่ลึกที่สุดของเขา เขารู้สึกว่าบุคคลที่มีภูมิหลังที่ประมาทเช่นเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้ต่อหน้านายน้อยจากครอบครัวใหญ่เช่นเย่เฉิน แต่ถึงอย่างนั้นเย่เฉินไม่เพียงไม่ดูถูกตัวเองเท่านั้น แต่ยังสนับสนุนเขาเป็นอย่างมากอีกด้วย ตอนนี้เพื่อช่วยเขาวางรากฐานสำหรับอาชีพใหม่ เขาได้เชิญดาราใหญ่เช่นนี้มารับประทานอาหารค่ำที่โรงแรมของเขา สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกขอบคุณเย่เฉินมากยิ่งขึ้น แต่ยังรู้สึกด้อยกว่าอีกด้วย เขาไม่กลัวว่าเย่เฉินจะดูถูกเขา แต่หลังจากที่เขามีชื่อเสียงก็มีคนขุดคุ้ยภูมิหลังของเขา ในกรณีนั้นไม่เพียงแต่คฤหาสน์เทียงเซี่ยงของเขาจะได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่แม้แต่ชื่อเสียงของเย่เชนซึ่งเป็นเพื่อนคนดังก็อาจเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่กล้ารับการสัมภาษณ์จากสื่อในตอนนี้และทำได้เพียงขอให้พนักงานเสิร์ฟปฏิเสธคำขอสัมภาษณ์เท่านั้น ในเวลาเดียวกันเขายังต้องการหาโอกาสถามเย่เฉินว่าตัวตนในอดีตของเขาจะสร้างปัญหาให้กับการพัฒนาคฤหาสน์เทียงเซี่ยงในอนาคตหรือไม่ ถ้ามันจะสร้างปัญหาฉันก็อาจจะไม่เข้าร่วมสนุกเช่นกัน อย่างไรก็ตามฉันจะพอใจมากถ้าฉันสามารถติดตามเย่เฉินได้ กว่าหนึ่งชั่วโมงต่อมามาเวนภรรยาและตะวันนาก็ทานอาหารเย็นเสร็จ ตะวันนาเช็ดปากของเธออย่างระมัดระวังและถอนหายใจ อาหารในร้านนี้รสชาติดีมากขอบคุณคุณเย่สำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณยังต้องอยู่ที่จินหลิงอีกสองสามวันถ้าคุณมีเวลาก็มาที่นี่ต่อได้เลยเจ้านายที่นี่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉันเขาจะคอยต้อนรับฉัน ตะวันนาพยักหน้าซ้ำๆหัวหน้ายิ้มแล้วพูดว่าฉันรู้ว่านายเย่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้านายที่นี่ฉันจึงถ่ายรูปอาหารแต่ละจานก่อนรับประทานอาหารฉันจะโพสต์ลงในบัญชีโซเชียลมีเดียของฉันในภายหลังแล้วใส่ชื่อร้านอาหารนี้ของโรงแรมเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เขา เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มเยี่ยมมากฉันอยากจะซื้อคำแนะนำจากคุณผมว่าลงโฆษณาแบบเบาๆคงจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าหลายล้านเลยใช่ไหมครับ ตะวันนาพูดด้วยความเขินอายเพราะว่านี่คือเนื้อหาการเข้าร้านของผมเองซึ่งจะลำบากกว่าและปกติต้องการฉันนัดหมายกับตัวแทนของฉันและไปถ่ายรูปและวิดีโอราคาปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อชิ้น อย่างที่เธอพูดโปรดอย่ากังวลคุณเย่โฆษณาของฉันที่นี่ฟรีเย่เฉินพยักหน้าและพูด ด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้นฉันจะขอบคุณในนามของเจ้านายที่นี่ ตะวันนากล่าวในเวลานี้ว่าตอนนี้น่าจะมีนักข่าวสื่อมากมายเมื่อฉันออกไปฉันจะรับการสัมภาษณ์สั้นๆและตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับที่นี่ เย่เฉินมองดูเวลาแล้วยิ้มพวกคุณเช่ารถมาเหนื่อยมากแล้วก็ลงจากเครื่องก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่เช่นกันคุณควรกลับโรงแรมโดยเร็วที่สุด ตะวันยังคงลังเลอยู่เล็กน้อยและพูดว่าไม่เป็นไรครับคุณเย่วันนี้เราไม่มีงานอะไรทั้งนั้นเราสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่และเราไม่รีบร้อนที่จะกลับไปเร็วเกินไปโรงแรม เย่เฉินคิดกับตัวเองว่าคุณไม่รีบกลับไปที่โรงแรมแต่ฉันต้องจากไปหลังจากคุณมันจะใช้เวลานานเกินไปและส่งผลต่อการพักผ่อนของภรรยาฉัน เทรเวอร์ที่อยู่ด้านข้างพูดว่าที่รักคุณแค่บอกว่าจะถูกสัมภาษณ์จากสื่อเมื่อคุณออกไปข้างนอกเมื่อคุณไปถึงโรงแรมจะต้องมีนักข่าวสื่อจำนวนมากไล่ตามคุณอย่างแน่นอนและอาจใช้เวลานานในการที่จะจัดการพวกมันซะ ตะวันนาเงียบไปครู่หนึ่งไม่อยากทำปรากฏชัดเกินไปต่อหน้าเทรเวอร์จึงพยักหน้าแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเราไปที่โรงแรมกันเถอะคุณเย่นางเย่ไว้พบกันใหม่คราวหน้า เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า เมื่อคุณกลับไปที่โรงแรมเราสองคนจะไม่ออกไปกับคุณหรอกมีมากเกินไปจริงๆนักข่าวข้างนอกถ้าพวกเขารู้ว่าเรากำลังกินข้าวกับคุณเราจะถูกไล่ล่าและสกัดกั้นอีกครั้งอย่างแน่นอนและเราจะรอจนกว่าคุณจะและนักข่าวออกไปก่อน ตกลง ตะวันนายืนขึ้นจับมือกับเย่เฉินและเซียวชูหอรานตามลำดับแล้วพูดว่าขอบคุณคุณเย่และนางเย่สำหรับการต้อนรับของคุณ พวกเราจะออกไปก่อน เย่เฉินขอให้หงหวู่เข้ามาเขาและเสี่ยวชูรานส่งทั้งสองคนไปที่ประตูแล้วพูดกับหงหวู่ที่กำลังมา หงหวู่โปรดดูแขกผู้มีเกียรติสองคนนี้ด้วย เอาละอาจารย์เย่หงหวู่พยักหน้าและนำของมาสองคนไปที่ชั้นหนึ่ง เมื่อนักข่าวสื่อเห็นตะวันนาและเทรเวอร์ออกมาจากประตูพวกเขาก็กลับมามีพลังอีกครั้งทันทีและถ่ายภาพคนสองคนและหงหวู่ที่อยู่ข้างๆพวกเขาส่งคนสองคนออกไปและนักข่าวก็รุมพวกเขาทันทีเจ้าหน้าที่ของตะวันนายืนอยู่ตรงหน้าป้องกันไม่ให้นักข่าวรีบวิ่งมาหาเธอโดยตรง ผู้สื่อข่าวจากสื่อถามคำถามมากมายที่เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์เทียงเซี่ยงพวกเขาอยากรู้ว่าตะวันนารีบมาที่นี่เพื่อทานอาหารทันทีที่เธอลงจากเครื่องบินแล้วเธอประเมินสถานที่นี้อย่างไร ตะวันนาชื่นชมการบริการอาหารและสภาพแวดล้อมของเทียงเซี่ยงเฮาต่อหน้าผู้สื่อข่าวและยังประกาศโดยตรงว่าเทียงเซี่ยงเฮาเป็นอาหารจีนที่ดีที่สุดตามความเห็นส่วนตัวของเธอ ในคราวเดียวเทียงเซี่ยงแมนชั่นได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึ่งในการจัดอันดับการค้นหาข่าวในประเทศที่กำลังมาแรง หงหวู่ไม่คาดคิดว่าโรงแรมของเขาจะติดอันดับหนึ่งในการค้นหาที่ร้อนแรงเขามีความสุขแต่ก็ไม่สบายใจมากขึ้นด้วยกลัวว่าจะมีคนเลือกที่จะเปิดเผยพื้นหลังสีเทาของเขาบนอินเทอร์เน็ตในเวลานี้ แต่สิ่งที่ทำให้เขางงก็คือเขาดูคำค้นหายอดนิยมที่เกี่ยวข้องมาเป็นเวลานานแต่เขาไม่เห็นเนื้อหาใดๆที่เปิดเผยภูมิหลังของเขา เขารู้สึกแปลกๆจึงโทรหาเชนเซไกคู่หูเก่าของเขา ทันทีที่มีสายเข้าเชิญเจอใครก็ล้อเขาว่าหงหวูคฤหาสน์เทียนเซียงของคุณโด่งดังไปทั่วประเทศคืนนี้ทำไมคุณยังมีเวลาโทรหาฉันอีก หงหวูพูดอย่างรวดเร็วโอ้คุณนายเฉินอย่าอยู่ตรงนี้นะคุณกำลังล้อเล่นฉันตอนนี้ฉันกังวลมาก เฉินซีโคยิ้มและถามว่าคุณกังวลเรื่องอะไร หงหวูถอนหายใจอย่างเชื่องช้าแน่นอนว่ามันเป็นภูมิหลังเก่าของฉันและตัวตนเก่าของฉัน ประวัติศาสตร์ไม่สามารถทนต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงของพวกเขาได้ ฉันไม่สนใจอย่างไรก็ตามนี่คือเส้นทางที่ฉันเลือกในตอนนั้นฉันแค่กลัวว่าจะเกิดปัญหากับอาจารย์เย่และทำให้เขาผิดหวัง เฉินซีโคกล่าวพร้อมกับกอยยิ้ม เธอต้องกังวลเรื่องนี้นะเอามันลงท้องตอนที่ฉันออกจากจินหลิงก่อนที่นายน้อยจะขอให้คุณเข้าทำงานที่จินหลิง ฉันก็ทำความสะอาดเธออย่างทั่วถึงแล้ว ตราบใดที่เธอไม่ไปกลับมาทำสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองไม่มีใครจะเปิดเผยคุณ